กล้องมีแอปป่ะคะ
เอาแพ็คออกมาด้วยเร็วๆโชว์หน่อย
อ้าย
ก็พอมีสคริปต์มันเป็นไปแค่นี้อะเลิฟ
อะไร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการทอดปลานินอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราไม่มีการแต่งหน้าใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าแม่ป้อมของเรานั้นเป็นพรีเซนเตอร์แล้วค่ะ แต่เป็นพรีเซนเตอร์อะไรนั้นไปติดตามได้เลยค่ะ อ่าพรีเซนเตอร์ของเราได้เดินผ่านหน้างานของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังของแม่กันดีกว่าว่ากว่าจะเป็นวันนี้ได้เนี่ยเรามีทั้งภาพเคลื่อนไหวนะคะ ภาพนิ่งของแม่เนี่ยว่าการทำงานของแม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างไปย้อนดูกันเลยค่ะ เอ้ายังไม่ไปอีกเหรอคะไปสิคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปวนหล่อมากว้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะ take แรกค่ะคุณแม่
ก็คือสบายนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าต้องจัดแบบ body line สวยๆพอดีมันเป็นฉากที่ต้องนั่งจมเข้าไปในนั้นไง
วันนี้เป็นงานเป็นการนะคะ
เป็นเรื่องเป็นราว
<laughs>
ปกติจะเห็นใครจะเห็นป้อมวินิจอย่างนี้ยากมากนะ
อยู่เบื้องหลังนะปกติแม่อยู่เบื้องหลังนะ
ใช่
วันนี้อยู่เบื้องหน้านะคะ
เสื้อเชิ้ตสูทเนี่ยเพิ่งมาซื้อมาห้าปีที่ผ่านมานี่เอง
ผ่านไปแล้วนะคะหนึ่ง take ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนอีกหนึ่ง location นะคะ
ก็ถือว่าไปได้ด้วยดี ไม่มีปัญหา
วันนี้พี่ป๊อปเตรียมลุคอะไรมาให้กับคุณแม่บ้างดีไซน์ลุควันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆตามโจทย์เนี่ยลูกค้าบอกว่าอยากให้พี่ป้อมเนี่ยดูเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพที่เก่งที่สุดในประเทศไทย ซึ่งจริงๆเราไม่ต้องทำอะไรเยอะเพราะพี่ป้อมเก่งที่สุดในประเทศไทยแล้วจริงๆเราก็แค่เตรียมมาให้เหมาะสมกับคุณแม่ให้ดูแบบภูมิฐานอะไรเงี้ยแล้ว
อ่ะมีทั้งหมดกี่ลุคคะวันนี้ที่เตรียมมา
วันนี้มีมาทั้งหมดหกลุคครับ
พี่เจสวัสดีครับ หนักใจไหมฮะวันนี้
ไม่หนักใจนะ แต่มันแบบแปลกๆ เพราะว่าปกติจะทำกับพี่ป้อมแบบทำงานกันมากกว่า พี่ป้อมเขาจะทำเป็นแบบ makeup artist วันนี้เปลี่ยนบทบาทมาเป็นนายแบบ
พอใจไหมครับ ผลงานชิ้นนี้พอใจมากไหมครับ
โอเคนะนายแบบผิวสวย ดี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 ผิวพี่ป้อมเขาดีอยู่แล้วด้วย มันก็เลย pose อะไรเงี้ยก็ง่าย จะพยายามทำให้เต็มที่
Il est, il est tout le motel. Il est presque dix heures. La personne n'est ici.
Are you gonna call him?
Yes, of course, because I like him so much.
Oh shit.
RAN Original Plus แค่ตบก็สวยเลย
Très bien.
เย้ปรบมือให้กับแป้งที่ดีที่สุดนะคะ จริงๆนะอ่อนเราก็แบบต้องมองในมุมนี้ด้วยว่าหลังจากนี้คือถามว่าพี่ป้อมมาใช้แบรนด์อื่นไม่ได้แล้วนะคือเป็นความซื่อสัตย์ละกันในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์ดังนั้นคือมันต้องดีจริงๆถึงจะพัฒนามาเป็นสูตรที่พี่ป้อมเนี่ยเลือกแล้ว โอเคค่ะ ขอขอบคุณค่ะนะคะ เดี๋ยวเจอกันด้านหน้าได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนยังไม่ได้ทานเครื่องดื่มขนมอะไรก็สั่งได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณ
จริงๆ รู้สึกว่ายังไงก็ต้องมาเพราะเป็นพี่ป้อมวินิจพอพูดว่าพี่ป้อมมาเป็นพรีเซนเตอร์ใหม่ เราอยากรู้ว่าส่วนผสมจะเป็นยังไง จะดีกว่าเดิมแค่ไหน จะแบบ cover จะเป็น skin จะใสได้มากแค่ไหน แต่เราเราเชื่อมือวินิจอยู่แล้วครับ
เป็นยังไงบ้างคะเปิดตัวพรีเซนเตอร์วันนี้
โอ้โห ก็ต้องชื่นชมนะคะ และคุณป้อมวินิจช่างแต่งหน้ามือหนึ่งของประเทศไทยทำแป้งออกมา เดี๋ยวพี่มนต์จะต้องเอาไปสามสีเลยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในฝีมือของป้อมอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าป้อมจะเลือกสรรอะไรออกมา พี่มนต์คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแน่นอนค่ะ
ก็รู้สึกดีใจแทนพี่ป้อมนะคะแล้วก็สิ่งที่พี่ป้อมเลือกคือสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นดาราศิลปินดารานางงาม หรือว่าทุกวงการในประเทศไทยเนี่ยพี่ป้อมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นที่ไว้ใจของพี่ว่าทุกกลุ่ม แล้วก็สิ่งที่นางเลือกคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลอง
รู้สึกไงบ้างคะได้ได้ทดลองใช้แป้งแล้ว
เอ่อพี่คิดว่าก็เนื้อของแป้งเนี่ยค่อนข้างละเอียด แล้วก็เอ่อการปกปิดเนี่ยค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ที่สำคัญคือสีเหมาะกับ undertone ของคนไทยมากๆ เพราะว่าพี่ป้อมเขาเข้าแลบเอง แล้วก็สับสีเองกับมือเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากประสบการณ์ของพี่ป้อมพี่เชื่อว่าคนไทยใช้แป้งรันเนี่ยก็จะทำให้ดูสวยขึ้นอีก เขาเรียกว่าร้อยเท่าเลยค่ะ ก็ขอให้แป้งรันขายดีๆนะคะ แล้วก็ทะลุพันล้านหมื่นล้านไปเลย แล้วก็อย่างที่ป้อมสัญญากับพวกเราไว้เมื่อกี้ก็คือแบบว่าก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยที่ไปถึงอินเตอร์นะคะ
โอ้วันนี้ก็ยินดีค่ะ มาแสดงความยินดีกับคุณแม่ที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ก็ยินดีกับคุณแม่ด้วยเนาะเพราะเนื้อแป้งดีมาก
ถ้าหรือว่าดีไหมคะถือว่าดีไหมคะ
ถ้า เรียกว่าดีมากแล้วก็ปกปิดคือดีอะค่ะ แล้วก็คือมีความปกปิดแต่ยังดูเป็นผิวอยู่ นี่คือความเก๋ของแป้งรันค่ะ แสดงความยินดีกับแม่ป้อมด้วยนะคะ กับอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวแม่ของวงการเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าวงการแต่งหน้าวงการ beauty ของเมืองไทยจริง ๆ ค่ะ เป็นยืนหนึ่งจริง ๆ ค่ะ คุณแม่ต้องยอมค่ะ
ขอหนึ่งบทเพลงให้กับวันนี้ค่ะ
ให้กับแป้งเหรอคะ
ให้กับแป้ง
Who run the world girl hey Who run the world girl hey ค่ะแค่นี้
ต้องให้เขา
เป็นแป้งรัน
แป้งรัน
เป็น Who run the world girl ค่ะ
ใช้แล้ววิ่งนะคะ
ใช้แล้ววิ่งเลย
แสดงความยินดีกับนางหน่อย
โอ้โห ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคุณแม่เนี่ยคัดสรรวัตถุดิบด้วยตัวเองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามั่นใจในคุณภาพของตัวแป้งแน่นอนเพราะว่าจากประสบการณ์ของโอ้โห Make Up Artist อันดับหนึ่งของของจักรวาลเลยก็ว่าได้ โอ้โห นะคะค่ะยินดีกับคุณแม่ด้วยนะคะ
ขอเชิญมาออกทอดปลานิลหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยินดีมาก
ค่าตัวแพงมากได้ข่าวว่า
จะทอดจะทอดกันนานไหมคะ เอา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 เลเวลไหนคะ
อ่า
เอากรอบกรอบๆเกรียมๆหรือเป็นแบบว่า
ไม่นิดนิด
ได้เลยยินดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันทอดปลานิลนะคะ
อ่ารับปากแล้วนะคะ
ฮะโอเคค่ะ
อ่ะกล้องค่ะ
ได้เลย
กล้องมานี่ค่ะนี่
ค่ะก็ขอให้แป้งรันนะคะ X ป้อมวินิจเนี่ยขายดิบขายดีปังๆ มาก ๆ เลยนะคะ
ค่ะ ก็ขอให้ยอดขายแป้งรันนะคะ ทะลุทะลวงเลยค่ะเฮงๆ ปังๆ ค่ะแม่
รู้สึกภูมิใจกันและก็ดีใจกับคุณแม่ที่ที่คุณแม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วเป็นครีเอทีฟของแป้งรัน เพราะว่าเราก็ทำงานกับคุณแม่มานานแล้วเราเห็นความสามารถของคุณแม่แล้วก็ประสบการณ์อยากให้คุณแม่บันทึกเป็นประวัติศาสตร์กับเครื่องสำอางแบรนด์ไทยที่ดีๆ แล้วก็เอาสิ่งที่แม่เรียนรู้มาตลอดชีวิตแม่มาเป็น product ให้ให้เราได้ใช้กัน เพราะว่าพี่พี่ป้อมเขาทำการบ้านแล้วก็เขาใส่ใจและเขารู้จริง สวยจริงตาเปล่าก็สวย ดิจิตอลก็สวย โซเชียลก็สวย เพราะฉะนั้นน่ะอันนี้คือของจริงตัวจริง ใช้ได้อย่างสนิทใจค่ะ
ก็รู้สึกยินดีกับพี่ป้อมค่ะ ก็อยู่กับพี่ป้อมมานานเป็น ยี่สิบ ปีนะคะ แล้วรู้สึกว่าพี่ป้อมเลือกของอะไรอ่ะต้องดีที่สุดเท่านั้น
น้ำตาไหลนะคะคุณแม่
ยินดีคุณแม่มากเลยค่ะ
แม่แม่น้องมุกดา
แม่น้องมุกดา
น้องมุกดารู้สึกไงบ้างคะวันนี้
ก็ดีใจกับเพื่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนก็ฝันไว้เนาะก็สมหวังแล้วค่ะ
ต้องบอกว่าตื่นเต้นเพราะว่าหนูใช้รันอยู่แล้วตั้งแต่แรกใช้มาตลอดเลยแล้วพอรู้ว่าเขาเปลี่ยนปรับโฉมใหม่อะไรใหม่แล้วแบบยิ่งเห็นเบอร์ที่เราอยากใช้คือเบอร์สามเนี่ยมันสวยมากก็เลยไม่มาไม่ได้ต้องมา
ให้สามคำวันนี้กับแม่ป้อมมันจะบอกอะไรบ้างคะ
สวยที่สุด
เป็นงานที่ exclusive แล้วก็แบบตื่นเต้นมากเลยก็คือแบบมารู้ที่งานเหมือนกันนะครับว่าพรีเซนเตอร์คนใหม่คือพี่ป้อมนะครับแล้วก็การันตีได้เลยว่าแป้งตัวนี้ต้องดีจริง เพราะว่าพี่ป้อมเป็นคนแบบคิดค้นสูตรเป็นแบบ create ขึ้นมาใหม่เลยค่ะบอกเลยว่ามันเป็นแบรนด์ที่ the best คือที่หนึ่งอยู่แล้ว และยิ่งมา X กับพี่ป้อม แล้วก็ได้ลองใช้ภายในงานแล้วก็คือแบบเนื้อแป้งคือมีความบางเบา และที่สำคัญตัวนี้ครับมันมีสารตัวบำรุงนะครับอย่างเช่นไฮยาลูรอนที่ทำให้ผิวหน้านะครับก็คือชุ่มชื้นขึ้นนะครับทำให้การลงแป้งเนี่ยไม่เป็นคราบเลย แป้งตัวนี้คือสามารถใช้ได้ทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับก็คุณแม่ป้อมเนี่ยหนูก็ติดตามมานานมาก ตั้งแต่ก่อนที่หนูเริ่มแต่งหน้า จนหนูแต่งหน้าปัจจุบันหนูก็ยังติดตามพี่ป้อมอยู่แล้วก็พี่ป้อมเนี่ยเป็นคนเก่งแล้วก็คนขยันมากๆนะครับยังไงหนูก็ขอให้รัน X กับป้อมวินิจนะครับแบบปังปังปังยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ
เอาจริงอย่างอย่างแรกเลยนะคะตตื่นเต้นคนที่ทาให้มากกว่าค่ะช่างแต่งหน้าระดับประเทศแบบ
รู้สึก
ตอนนี้ระดับ
กลัวหรือว่าไงคะ
ตื่นเต้นโอ้โหเป็นบุญหน้ามากแล้วก็แบบแป้งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือเพิ่งใช้ครั้งแรกแต่ว่ารู้สึกว่าแบบเออมันมันธรรมชาติจริงๆแล้วก็ไม่รู้สึกว่าแบบหนักหน้าเลย เราเป็นแบบนางแบบมาเยอะมากโดนแบบมาหลายแบรนด์เหมือนกันแต่ก็รู้สึกว่าแบรนด์นี้เป็นแบบแบรนด์คนไทยแต่ว่าทำออกมาแบบได้ดีเกินที่มันแบบเกินคาดมากเลยอะค่ะ
อ่ะมงลงที่นางแบบละนางแบบพูดดีมาก
มันตายไปเลยนะคะเจอนางแบบคนนี้
ก็ขอแสดงความยินดีกับแป้งรันแล้วก็แม่ป้อมด้วยนะคะ ที่ได้ทำแป้งดีๆออกมาแบบให้คนไทยใช้แล้วก็ได้อย่างที่แม่ป้อมบอกเมื่อสักครู่ก็คือได้สานฝันของแม่ป้อมด้วยที่ได้ทำแบรนด์ออกมาแบบตามที่แบบใจหวังเอาไว้ว่าอยากให้มันออกมาดีแบบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำเร็จแล้วนะคะ แป้งออกมาดีจริง ๆ ค่ะ
ฝากถึงคุณป้อมวินิจหน่อยสิครับในฐานะคนไกล
คนไกลเหลือเกิน คือ
เป็นแป้งที่พี่ป้อมทุ่มเทมากทั้งแบบว่าลงมือเองลงไปโรงงานก็คือถ้ารู้ว่าพี่ป้อมมายุ่งมาก แต่นางก็พยายามแล้วก็หาเวลาเพื่อที่จะไปลงมือเองทุกขั้นตอน คือนางตั้งใจมากและทุกอย่างที่ส่วนผสมเข้าไปข้างใน คือนางตั้งใจให้มันออกมาดี แล้วก็ perfect กว่าทุกตัวที่เคยมีมาจริง ๆ ก็อยากจะฝากทุกคนว่าไปลองใช้ดูถ้าใช้ไม่ดีมาตบเลยจ้ะ
เออ โอเค จบค่ะ ตบใครไม่รู้นะคะ
ยังไงคะ มาลุมแกงเหรอ
ลุมแกงวันนี้แกงหนึ่ง ยังไงบ้างครับ งานวันนี้
ก็ผ่านไปได้ด้วยดีวันนี้นะครับ จากที่โปรเจกต์เนี้ยทำกันมาเป็นปีทำกันมาเป็นปีก็คือเราก็มัวแต่มานั่งพัฒนาสูตรพัฒนาสี แล้วก็จากประสบการณ์ที่พี่ป้อมแบบทำงานมาเนี่ย เราจับหน้ามาผู้หญิงเนี่ยน่าจะเป็นแสนหน้าได้แล้ว เราจะรู้ความต้องการของผู้หญิงว่าต้องการแป้งประมาณไหน แล้วก็เวลาใช้อ่ะที่ผ่านมาคือเราเคยใช้แป้งเนี่ยเราเคยเลือกแป้งโดยที่คนอื่นทำสีมาให้เราเลือก แต่ตอนเนี้ยเราเลือกแป้งโดยสีที่เราแบบทำขึ้นมาเองเนี่ยก็คือมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้มากๆเลย แล้วก็โดยสีผิวของคนไทยเนี่ยที่แบบเออมันจะต้องมีรสเม็ดสีอยู่ตัวตัวหนึ่งเนี่ยแล้วมันจะเข้ากับทุกสีผิวเลยอันเนี้ยลองลองคอยติดตามดูแล้วก็ ฝากให้ใช้แป้ง RAN Original Plus นะครับ โดยที่พี่ป้อมแบบเป็นครีเอทีฟเนื้อแป้งตัวนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
แม่รู้สึกไงบ้างคะที่วันนี้แบบลูกๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนมาให้กำลังใจวันนี้
โห ความรู้สึกเหรอ คือจริงๆบอกตามตรงว่าตอนอยู่บนเวทีอะตัวสั่นแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็เกือบจะร้องไห้แล้วก็น้ำตาไหล เพราะว่ามันเป็นกลุ่มเพื่อนที่แบบอยู่กับเรามาทุกช่วงเวลาจริงๆตั้งแต่แบบทำงาน มีแม่มน มีเอทิวากร แล้วก็มีแม่ตั๊กแม่ปุ๋ย มียอด มีทุกคน มีข้าวตูมีเอสม่อน มีคนที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันอบอุ่นมากสำหรับงานวันนี้แล้วก็มันยังไงอ่ะบอกว่า มันเหมือนคนบอกว่าอุ๊ยเราแต่งหน้ามาแบบ ยี่สิบห้า ปีมันน่าจะถึงจุดสิ้นสุดอะไรเงี้ย แต่พี่ป้อมกลับมองว่าตรงเนี้ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้น เพราะเหมือนว่าเราพร้อมแล้วเราพร้อมที่จะเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆอะไรตรงเนี้ยก็ฝากติดตามแบบยังมีอีกเยอะ ทั้งรายการทอดปลานินทั้งแป้งรันทั้งอะไรต่างๆ ยังมีอีกเยอะก็ฝากติดตามด้วยอะไรเงี้ยจบนะคะสวยครบจบในหนึ่งเดียว
ครบ อ่ะ เออ
ยังไงคะ
อ่ะยังไงฮะ จบยังจบยังจบยัง
อ้าวจบแล้วเหรอคะ จบแล้วค่ะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ยังไงก็ฝากแป้งรันของพรีเซนเตอร์คนใหม่ด้วยนะจ๊ะ รัน X ป้อมวินิจนะจ๊ะ แค่ตบก็สวยเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ถ้ากล้องอยากได้ทำไงคะ
อุ้ยตายห่าแล้วตากล้องอยากได้ งงมาก